เศรษฐกิจติดดาววันนี้นะครับจะพาไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวราคาถูกครับในช่วงที่เศรษฐกิจขาลงแบบนี้ภาวะที่หลายคนรายได้ลดลงแต่ปริมาณของก๋วยเตี๋ยวที่นี่ไม่ลดลงเลยนะครับเขาทำได้ยังไงติดตามได้กับช่วงนี้ครับ
ถูกด้วยค่ะที่นี่สิบบาทค่ะพาลูกมาสามคนแล้วก็หลานคนนึงค่ะ
ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นี่อย่างนี้ถือว่าตอบโจทย์พวกเราไหมคะ
จ้ะ ก็ผ่านเลยค่ะสิบบาท ถ้าถ้าถ้วยละยี่สิบก็ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนพอดีช่วงนี้ด้วยลำบากตังค์ก็หายาก
การันตีจากปากลูกค้าทั้งอร่อยและราคาจับต้องได้ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ราคาชามละสิบบาท อิ่มท้องแบบจุกๆ ถูกอกถูกใจลูกเล็กเด็กแดง จึงไม่ต้องแปลกใจที่จะมีลูกค้าทั้งขาประจำและขาจร มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวไม่ขาดสาย คุณรัชานนท์เรืองฤทธิ์ชาวตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูล เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนายหัวบอลบอกว่าอยากให้ลูกค้าได้รับประทานก๋วยเตี๋ยวในราคาถูกอร่อยและก็อิ่ม เพราะตนเองไม่ต้องเช่าที่ พืชผักก็ปลูกเอง ใครที่มีลูกมากมารับประทานสามถ้วย ราคาไม่ถึงห้าสิบบาท แถมก็ยังมีเงินเหลือเก็บ ส่วนใครที่มากับเพื่อนแต่ไม่มีเงิน ทางร้านให้รับประทานฟรีด้วย เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นคนในหมู่บ้าน ที่หลายคนประสบปัญหาการเงินในช่วงสถานการณ์แบบนี้
การจะลดภาระนะภาระของครอบครัว บางครอบครัวเขาลูกเขาเยอะแต่บางครอบครัวเขาก็รายได้ก็ได้มาจากการช่วยเหลือของรัฐบาลทีนี้รายได้เขาไม่เยอะบางคนก็ตกงาน ถ้าเราว่าลูกเขามีอยู่ห้าคนถ้าเราขายจานละสามสิบสี่สิบเขาก็สร้างภาระให้เขาเลยว่าลดต้นทุน ช่วยเหลือ ทุกๆคนด้วยนะเขาได้ขายสิบบาท
ก๋วยเตี๋ยวนายหัวบอลนอกจากมีเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูชามละสิบบาทแล้ว ยังมีข้าวหมูแดงและเครื่องแกงหมูกรอบด้วย ร้านอื่นเมนูนี้ขายห้าสิบบาท แต่ที่ร้านขายแค่สามสิบบาทเท่านั้น เพื่อให้ลูกค้าได้กินอิ่มแบบจุใจ ตั้งหม้อเปิดขายทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปจนกว่าของจะหมด ใครอยากไปลิ้มลองความอร่อยหาได้ไม่ยาก ร้านตั้งอยู่สุดซอยปลายชน ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองสตูลค่ะ